ที่ประชุมสหประชาชาติเรียกร้องให้กลุ่มฮูตียุติการโจมตีเรือในทะเลแดงทันทีนะคะโดยประณามอิหร่านว่าอยู่เบื้องหลังการสนับสนุนอาวุธให้กับกลุ่มฮูตีค่ะ ที่ประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติลงมติด้วยคะแนนเสียง สิบเอ็ดต่อศูนย์ เรียกร้องให้กลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนยุติการโจมตีเรือที่แล่นผ่านบริเวณทะเลแดงโดยทันที มีผู้แทนจากสี่ประเทศก็คือรัสเซีย จีน แอลจีเรีย และโมซัมบิกที่งดออกเสียงค่ะ มติที่ประชุมนั้นระบุว่ามีการโจมตีอย่างน้อย ยี่สิบ ครั้ง กระทบกับเรือขนส่งสินค้าเสียหายอย่างรุนแรง และย้ำว่ากลุ่มฮูตีกำลังขัดขวางการค้าโลก เป็นการบ่อนทำลายเสรีภาพในการเดินเรือ มีการประณามว่าอิหร่านจัดหาระบบอาวุธขั้นสูงให้กับกลุ่มฮูตี เป็นการละเมิดมาตรการคว่ำบาตรของสหประชาชาติ รวมถึงโดรน ขีปนาวุธร่อนโจมตีภาคพื้นดิน และขีปนาวุธโจมตีทางอากาศ ซึ่งถูกนำมาใช้ในการโจมตีเรือต่างๆล่าสุดมีรายงานว่ากลุ่มฮูตีได้ยิงโดรนและขีปนาวุธครั้งใหญ่พุ่งเป้าไปที่การขนส่งในทะเลแดง โดยกองทัพเรือสหรัฐและอังกฤษนั้นยิงสกัดไว้ได้ ขณะนี้ความกังวลมากขึ้นนะคะว่าความขัดแย้งในทะเลแดงอาจขยายวงกว้างและเกิดความตึงเครียดในกลุ่มประเทศอาหรับค่ะ